Mr.Peabody คุณคือนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบล นักสำรวจชื่อดังของโลก คุณแน่ใจหรือเปล่าว่าจะสามารถรับมือกับความท้าทายในการเลี้ยงดูลูกมนุษย์
ดูจากที่ผมทำสำเร็จมาแล้วมันจะยากกันสักแค่ไหนกันเชียว
ถ้างั้นก็
ปีหน้าสุนัขที่ฉลาดที่สุดจะพบกับความท้าทายครั้งใหญ่
ไม่ว่าจะดูมันอยู่ไกลกันสักแค่ไหน
ไปครับ Mr.Peabody
ความเป็นพ่อ
Mr.Peabody เชอร์แมนทำร้ายร่างกายเพื่อนในห้อง ถ้าผู้ปกครองเขาเอาเรื่องแล้วก็ฉันจะทำให้แน่ใจว่าเชอร์แมนจะถูกถอดออกจากการดูแลของคุณตลอดกาล
ใครมาทานมื้อเย็นครับ
เดี๋ยวก็รู้
ขอบอกก่อนเลยนะพีบอดี้สำหรับลูกสาวของผมแล้วไม่มีอะไรจะสำคัญยิ่งไปกว่าฮัลโหลได้ผมรับงานนี้เอง
เธอเกลียดผม
ทำไม่ได้ แต่ห้ามบอกเธอเรื่องเครื่อง WABAC
เขาเรียกมันว่าเครื่อง WABAC มันคือ time machine ว้าวเอาอะเห็นแล้วนี่งั้นก็กลับกันเถอะ ไม่
เชอร์แมนเพนนีทำไมพวกเธอแต่งชุดกรีกโบราณ
เธอหลงมาในยุคอียิปต์โบราณ
หนูก็ต้องมั่นกับคิงทัศน์แล้วใช้เพิ่งก็หมด
ในยุคแห่งทรอย
เธอใช้เครื่อง WABAC เหรอ
ใช่ เห็นเธอกำลังสนุก
โอ้ตายใช้การท่องเวลาแบบนี้ไม่ถูกต้องนะเราต้องแก้ประวัติศาสตร์ใหม่เพื่อรักษาจักรวาลนี้เอาไว้ อียิปต์โบราณ ระวังเชอร์แมนมันมีกับดักเลือกเรือไม่ดีชีวีสิ้นเอาล่ะตาเธอแล้ว
เลือกเรือแห่งลาล่องไปนู่นนี่นั่น
โอ้ตาย
วีรบุรุษแห่งกรีก
มีคนทิ้งนี่ให้เรา
ของขวัญเหรอเยี่ยม แต่ดูเหมือนม้าเราเลยอะ นี่ข้าคาดไม่ถึงเลยเนี่ย
ดูเหมือนว่าเราจะสร้างช่องว่างแห่งกาลเวลาซะแล้ว
ดูเหมือนว่าอดีตกำลังปั่นป่วนนะ
คิงทัศน์
เพนนี่ อะไร
DreamWorks ผจญภัยท่องเวลากับนายพีบอดี้และเชอร์แมน
ง่ายเชอร์แมนดูเหมือนว่าเราจะปลดทุกข์ได้แล้วนะ
ไม่เข้าใจอ่ะ
มีนาคม 2014